สวัสดีท่านผู้ชมทั้งคนทุกท่านกันครับนี้ก็อยู่ในช่องสายฟ้าแบงค์ เอฟ เอฟ หรือว่า YouTube โปรโมทเนาะก็นี้ก็จะมาโปรโมทช่อง ฟีโน่ x สอง ที วี เนาะก็ผมก็ติดตามฝากกดติดตามเขาให้ถึงสองร้อย sub ด้วยแล้วกันนะก็ เขาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ Free Fire นั้นเนี่ยท่านผู้ชมสังเกตเนี่ยคือ YouTube bug นะท่านผู้ชมที่โปรไฟล์แบบเป็นสีฟ้าๆอย่างเงี้ยแล้วพื้นหลังหายอ่ะคือ YouTube bug ช่องผมก็เป็นเป็นทุกช่องอ่ะคือมันเป็นช่วงนี้คือมันเป็นบ่อยมาก แล้วก็ฝากกดติดตามเขา ให้ถึงสองร้อย sub ด้วยแล้วกันเนาะ คอนเทนต์เขาเกี่ยวกับ Free Fire เว้ย แล้วเขาก็แบบ ค่อนข้างที่จะ คมนะในระดับหนึ่ง
แตก
คือคมอ่ะอืมยิงยิงหัวแบบคมกว่าผมอ่ะเออ แบบ
ไหน
ใน สี่ วี สี่ อาจจะประมาณสี่หัวได้ก็ได้
โทรศัพท์พี่จะพังแล้วนะครับ
นี่ลองคลิปนี้แล้วกันนี่นี่คลิปนี้คลิปนี้ นี่ท่านผู้ชมดูแบบแบบแบบโอ้โหโหดมากแดงเถือกเลยขาวน้อยมาก
อ่าได้ครับ
ดู
ยา
แดงโอ้โห โหดแล้วเนี่ยโหดโอ้ คือโหดมาก คือเรียกว่าถ้าแบบฝึกเก่งๆอะไรอย่างเงี้ยบอกเลย จะเป็นคนที่แบบเล่นเก่งมากนะ ก็ส่วนคลิปนี้ก็ ฝากกดติดตามเขาแล้วกันนะให้ถึง สองร้อย sub นะแล้วก็ติดตามช่องผมด้วยนะไอสายฟ้าแบงค์อ่ะขอสามร้อย sub ได้ไหม ก็เนี่ยแหละท่านผู้ชมก็ส่วนคลิปนี้ก็ bye bye ครับแค่นี้นะแล้วก็อันนี้ก็เป็นช่องสุดท้ายที่จะโปรโมทแล้วนะ คลิปนี้ผมขอ สิบห้าไลค์ท่านผู้ชม ถ้าสิบห้าไลค์อ่ะผมจะมาพิจารณาอีกทีว่าผมจะกลับมาโปร ผมจะกลับมารับโปรโมทช่องหรือเปล่านะก็คลิปนี้ก็ขอสิบห้าไลค์นะแล้วก็ช่องนี้ก็อาจจะเป็นช่องสุดท้ายแล้วเนาะ ที่จะโปรโมทนะ ปีนี้เอ้ยไม่ใช่นะเดือนนี้นะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ bye bye ครับ